สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอีกแล้วนะคะ1เทรลเลอร์กันเลยทีเดียวนะคะรถ Toyota Fortuner นะคะตัว 2.4V นะคะขับ2นะคะให้ดูกันเลยนะคะว่ารถมากันสดๆร้อนๆเลยนะคะมาวันนี้เลยนะคะ1เทรลเลอร์ด้วยกัน นะคะเป็นรถที่ปลดมาจากหน่วยงานราชการนะคะออมสินนะคะบอกเลยว่ารถพวกนี้นะเชื่อถือได้ 100% นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ การันตีได้เลยนะทุกคันนะสภาพดีทุกคันนะคะไม่น้อยนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะได้รถ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ไปเลยนะคะใช้งานกันเลยนะคะสวยๆเลยคันนี้นะคะดอกเบี้ยของเรานะคะเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ 2.79 นะคะและที่สำคัญเลยดาวเริ่มต้นคือ 0% นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรถของเรานะคะมีท่านเลือกเนี่ย Fortuner นะเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะมีประมาณ 40-50 คันกันเลยทีเดียวนะคะ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะรถจากหน่วยงานธนาคารออมสินทุกคันนะคะเดี๋ยวเราให้ลูกค้าดูกันเลยสดร้อนเลยนะคะว่ารถเพิ่งลงมาเลยรถเพิ่งมาวันนี้กันเลยนะคะ1เทรลเลอร์ รับประกันบอดี้นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะไม่มีการจมน้ำกับสีกรอมมาตัดแต่งเครื่องแน่นอนนะคะรถพวกนี้นะคะอยู่ในการดูแลของศูนย์ทั้งหมดนะคะอยู่ในการดูแลของศูนย์ทั้งหมดนะคะ หรือนะคะถ้าใครอยากมาทดลองนะคะมาลองดูกันนะคะที่เพจของเรานะคะเราอยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะซอยถนนเสรีไทยนะคะเลยซอย 95 มา 20 เมตรนะคะบริษัทของเรานะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะจะอยู่ติดริมถนนเสรีไทยเลยนะคะจะอยู่ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะฟรีดาวน์ทุกคันนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะว่าสภาพใหม่ๆนะคะเพิ่งลงมาสวยงามนะคะ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะคะ 2.4V ขับ 2 นะคะ มาใหม่แล้วนะคะอีกหนึ่งเทรลเลอร์ด้วยกันนะคะ Toyota Fortuner นะคะบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้ของเราตอนนี้นะคะมีสต็อกมากมายเลยนะคะ 40-50 คันกันเลยนะคะแล้วจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพดีอย่างนี้นะคะสวยอย่างนี้นะคะราคาดีมากๆเลยนะคะ 869,000 บาทนะคะไมล์เริ่มต้นอยู่เพียง 100,000 โลเท่านั้นเองนะคะมาเลือกชมมาดูก่อนได้เลยนะคะ การันตีแน่นอนนะคะด้วยยอดขายนะคะด้วยการเปิดบริการนะคะด้านรถมือสองนะคะ เราเปิดตรงนี้มา 22 ปีนะคะเราก้าวชื่อเสียงการันตีได้เลยนะคะเรื่องรถดีรถสวยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยบอกกันปากต่อปากนะคะว่ารถของเรานะคะสวยดีถูกสภาพดีไม่กรอไม่ย้อมแมวขายแน่นอนนะคะ หมดกังวลได้เลยนะคะที่ว่าลูกค้านะคะซื้อรถมือสองเนี่ยต้องใช้ดวงใช้โชคนะคะไม่จริงมาที่เราเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะได้ของมีประสิทธิภาพแน่นอนของคุณภาพดี 100% แน่นอนนะคะ มาชมกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะเรามีรถมากกว่า 400 คันเลยตอนนี้นะคะมีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะอีโคคาร์จะถึงรถใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะมีหมดเลยนะคะ Toyota Fortuner เนี่ยมาใหม่แล้ว นะคะอีก 7-8 คันนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมคันนี้กันนะคะที่กำลังลงจากรถนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะกับ Toyota Fortuner นะคะรุ่นนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะบอกเลยว่าสีบรอนซ์เงินนี้ไม่ดูเก่าไม่ดูแก่นะคะไม่ดูโทรมนะดูหรูหรามากๆเลยนะสีบรอนซ์เงินของ Toyota Fortuner รุ่นนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาลองขับนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทยนะคะซอย 95 นะคะมุ่งหน้าไปทางมินบุรีนะคะก่อนถึงสี่แยกมินบุรีแล้วอยู่ติดริมถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะ 0967252736 นะคะเปิดทุกวันทำการนะคะ 10 โมง 9 โมงเช้านะคะถึง 5 โมงครึ่งนะคะและพบกันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ